หมอรังร้อยแน่นอน
มอรังสิตชัดเจนเลย
หมอรังทำทึ่ง
ร้อยอย่างแรงค่ะ มอรังสิตนะคะ ร้อยอย่างแรง
สวัสดีค่ะ
ชื่อวาคิมครับมาจากคณะนิเทศศาสตร์สื่อสารการแสดง
ชื่อเรนี่นะคะ มาจากคณะนิเทศศาสตร์สื่อสารการแสดงค่ะ
จบจากโรงเรียนอาชีวะนะครับ
ก็เหมือนกันนะคะ จบจากโรงเรียนอาชีวะนครศรีธรรมราชค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาเรียนมรังสิตอยากจะบอกว่าสิ่งแวดล้อมข้างๆรอบข้างนี่มันเป็นอะไรที่แบบ happy เพื่อนแล้วก็สังคมต่างๆ ก็คือแบบดีสุดๆเลยครับ
และเพื่อนๆคือน่ารักมาก
น่ารักมากครับ
คือแบบช่วยกันเป็นพี่น้องเลยค่ะ
ชื่อน้องมิ้วนะคะ มาจากโรงเรียนศรีนครมูลนิธิจากจังหวัดสงขลามิวรู้สึกว่ามรังสิตนะคะ คือเปิดโอกาสหลายๆอย่างให้กับเด็กไทยค่ะทางการแต่งตัวการเรียนหรือว่าความคิดสร้างสรรค์ด้านต่างๆ ค่ะ ที่นี่แหละค่ะเหมาะกับเด็กสมัยยุคนี้ค่ะ
ผมนายนาคาเลสคงเมืองชื่อเล่นชื่อเน็กครับ มาจากโรงเรียนตะกัวป่าเสนานุกูล จังหวัดพังงาครับมรังสิตเป็นมอที่อบอุ่นครับสังคมเพื่อนน่ารักครับ แล้วก็มีอาจารย์ที่เป็นกันเองครับบอกเลยว่าร้อยขาดเต้าช่วยๆฟรีมาตา
ชื่อนางสาวกันตยาชนะสิทธิ์ชื่อเล่นชื่อเอดาค่ะ มาจากโรงเรียนตะโมดจังหวัดพัทลุงค่ะ ก็อยากบอกทุกคนว่าที่มรังสิตคือมีกิจกรรม แล้วก็มีความรู้ที่เพียบพร้อม แล้วก็มีคณะที่หลากหลายอยากให้ทุกคนมาลองเลยค่ะ
Assalamualaikum, saya nama Fairuz Chan Senit. Saya mari di Sekolah วิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยสตูล Marilah mari ngaji sini sini molek อาจารย์น่ารัก Sini ada อุปกรณ์ banyak เพียบพร้อมสำหรับkita belajar.
นุ้ยชื่อเบลนะคะ มาจากโรงเรียนสตรีนนทบุรีค่ะ ตอนนี้เรียนคณะท่าปาที่มรังสิตที่เลือกเรียนที่นี่เพราะว่าได้รู้จัก เอ ไอ ทำงานกับเทคโนโลยี ขอเชิญน้องๆโรงเรียนสตรีนนท์นะคะ มาเรียนที่มรังสิตได้นะคะ
สวัสดีครับชื่อกัปตันนะครับผมอยู่คณะทันตแพทย์มาจากหาดใหญ่นะครับแสงทองวิทยาว่าผมชอบเทคโนโลยีที่นี่ครับผมอุปกรณ์มากมายหลากหลายฝากน้องๆที่หาดใหญ่นะครับให้มาเรียนที่มรังสิตด้วยนะครับผม
ชื่อเชนนะครับมาจากโรงเรียนสาธิตวิทยาการอิสลามอยู่จังหวัดสงขลาครับเรียนอยู่คณะรังสีเทคนิคครับ
ส่วนผมชื่อเพชรนะครับมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษาครับอยู่คณะรังสีเทคนิคครับ
มรังสิตนี้เป็นมอชั้นนำของสายทางการแพทย์ของมอเอกชนครับมาตะเรียนมรังสิต
ที่นี่นุกร้อยครับลองมาเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อชมพูมาจากโรงเรียนเทศบาลห้าเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีค่ะเรียนคณะนิเทศศาสตร์ค่ะส่วนตัวคืออยากเรียนเอกชนเพราะว่าเอกชนนี้คือด้วยอะไรหลายอย่างมันพอมากกว่าและก็ดูสิ่งแวดล้อมคือมรังสิตน่าจะดีที่สุดค่ะน้องๆที่ภาคใต้นะคะใครที่อยากเรียนเอกชนที่ครบจบทุกอย่างเลยต้องมาที่มรังสิตเท่านั้นเลยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อปีโป้นะคะมาจากโรงเรียนสุราษฎร์ธานีสองค่ะตอนนี้เรียนคณะพยาบาลค่ะอาจารย์เพื่อนๆน่ารักมากน้องคนที่อยู่ใต้นะคะก็อยากให้ลองมาเรียนแค่นี้เลยเพราะว่าคุ้มค่ากับการที่จะมาเรียนที่นี่นี่ก็จบแค่นี้ค่ะ
สวัสดีครับชื่อทิวครับมาจากหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับไปเที่ยวเกาะยอไปกินไก่ทอดหาดใหญ่กันมาเร็วที่มาเรียนที่นี่รู้สึกว่ามีความล้ำหน้าในนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยครับที่นี่เขาทำดีทำถึงแล้วก็ทำต่อไปครับ
ชื่อนุ่งนิ่งนะคะมาจากโรงเรียนเทศบาลห้าเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีค่ะเป็นหมอที่มีชื่อเสียงเป็นเอกชนชั้นนำเลยค่ะหนูก็อยากเรียนที่นี่มากๆได้เจอพี่นุ่งนิ่งทุกวันที่มหาวิทยาลัยรังสิตที่นี่ค่ะ
ชื่อกนุพลสุพงศ์ครับชื่อเล่นชื่อดีบัตครับมาจากโรงเรียนอิสลามวิทยาลัยครับปัจจุบันเรียนอยู่คณะนิเทศศาสตร์ครับใจมันอยากมาได้ที่นี่ตั้งแต่ม ห้าเลยครับอยากหาประสบการณ์ใหม่ๆสังคมที่จะให้ไม่ใช่แค่เรื่องการเรียนรู้จะให้ทางชีวิตที่ดีลองมาศึกษาลองลองมาสมัครเรียนม.รังสิตดูครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเป็นพิชาทองส่งค่ะ ชื่อเล่นชื่อพีเบบีค่ะ มาจากโรงเรียนสุราษฎร์พาณิชยการค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เรียนที่คณะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการบริการค่ะ คณะเนี่ยค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในการที่ได้ปฏิบัติจริง ได้ออกไปดูงานจริง น้องๆมาเรียนกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะชื่อขนมปังนะคะมาจากโรงเรียนเบญจมาราชูทิศจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ นิเทศของเราเนี่ยมันมีปฏิบัติจริงทำงานจริงมาตะมาสมัครเลยมันร้อยอย่างนี้บอกเลยว่ามันเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สวัสดีค่ะ เจจ๋าค่ะ มาจากโรงเรียนสตรีพัทลุงจังหวัดพัทลุงค่ะมอรังนี้มีของดีเพียบมาเห็นกับตาและจะโซะค่ะ